ฝันเทค
ราศีที่ในช่วงนี้ดวงความรักเร่าร้อนรุนแรงที่สุดคือราศี ธนูครับ
ผมเหรอ โอ้โห
ในห่วงช่วงตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมปีนี้ ไปจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2557 เป็นเกณฑ์จังหวะชีวิตที่จะเจอคู่แท้หรือสมหวังในความรักฟันธงครับ เพราะฉะนั้นเมื่อความรักมันมีเกณฑ์สมหวัง กิจกรรมที่ส่งเสริมหรือเป็นไปในชีวิตก็คือการแสดงออกทางความรัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นชัดเจนที่สุด เพราะชาวราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟ ไฟแปลว่าความเร่าร้อนรุ่มร้อน ในขณะนี้ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่า ชาวราศีธนูมีหัวใจไปอยู่คนที่รัก ไม่ว่าคุณจะเพิ่งพบรัก หรือมีคู่รัก มีครอบครัว แล้วแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว โอกาสของการย้อนกลับมาเป็นความรักที่คึกคักดูดดื่มเล่าร้อนอีกครั้ง โดยเฉพาะในห่วงช่วงเวลาเดือน กันยายนตุลาคม เหตุเพราะว่าชาวราศีธนูนั้น มีดาวมาสัมพันธ์อยู่ในเรือนลาภะคือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธ พุธกับศุกร์อีกคู่จะดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร แปลว่ามีองค์ประกอบของความเร่าร้อนในเชิงความรักที่เป็นลาภะแก่ดวงชะตาคุณที่เกิดในราศีธนู แล้วก็เป็นมุมเกณฑ์ที่เรียกว่าณระอุดมเกณฑ์เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดความพูนสุขแปลว่าเป็นความรักความดูดดื่มในเชิงสัมพันธ์สวาทหรือสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกของชายหนุ่มหญิงสาวแล้วก็จะมีแรงมีพลังอย่างโดดเด่นนำไปสู่กิจกรรมในเรื่องการงานให้รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จใครค้าขายก็ซื้อง่ายขายคล่องเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีธนูมีเกณฑ์ความรักเล่าร้อนรุนแรงฟันธงครับ
ครับผม
เล่าให้พี่ตั๊กฟังเดี๋ยวนี้ว่าคุณร้อนแรงขนาดไหน
ผมมันเป็นธนูที่มันเหมือนกับดินสอซี่ปุ้นแล้วครับ
ครับผม
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ดินสอที่มันไม่ได้ใช้
คือยังไงครับพอมันยิงไปมันไม่ค่อย
มันกุดเหรอคะ
ไม่ค่อยดี
ทายาทตัวน้อยตอนนี้กี่เดือนละ
ตอนนี้9 เดือนครับผม
ชื่อน้อง
ชื่อน้องรักโลกครับ
รักโลกตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งชื่อนี้นะเขาเตรียมไว้เลยพอเมียท้องปุ๊บกะว่าจะต้องชื่อน้อง
ชื่อ
กู้โลก
เป็นน้องผู้หญิง
พอดีได้น้องผู้หญิงก็เลยคิดว่า
ชื่อเอ้ยอีกูโลก สงสารเด็กอ่ะเลยต้องเปลี่ยนเป็นน้อง
สงสารเขา รักโลกครับผม
รักโลกพอโอเคหน่อย
ครับ
เอาอีกสักคนไหมหัวปีท้ายปี
ลูกหรือเมียครับเอาอีกสักคนเนี่ย
ต้องถามพี่เขาแล้วแหละ
ถ้าเป็นทางท้ายนี่น่าสนใจ แต่ในการปฏิบัติแล้วเป็นไปไม่ได้
นี่เมียจะระแวงไหมเนี่ยโดนฟันธงข้อนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับผม ผมเนี่ยเคยเข้าโรงพยาบาล
เรื่องอะไร
โดนไฟคอกตัว อาบน้ำเองไม่ได้ครับผม
ไปถ่ายละครเหรอ
ทำรายการอยู่กับ
ทำรายการ
อ๋อ
จ๊อบอยู่
ครับ
เข้าโรงพยาบาลไป นางพยาบาลเนี่ยเขาเห็นผมเล่นบทปุ้งระเบิดขวดเขานึกว่าผมร้อนแรงมาก เขามาอาบน้ำให้ผม
เขาก็ช่วย
ทั้งหมดอยู่เดือนหนึ่งเขามาอาบให้ผมเนี่ย30 คน วันละคน แล้วจ๊อบมาเยี่ยมผม นางพยาบาลเขาเมาส์กันจ๊อบได้ยินพอดีเขาบอกว่าต๊อกสุปกรณ์เหรอโอ้โหก๊อกน้ำแค่นี้เอง หลังจากนั้นมา ผมเลยไม่รู้จะแก้อะไรผมซื้อช็อกโกแลตกล่องใหญ่ไปให้นางพยาบาลว่า
ช่วยปิดเป็นความลับ
เป็นความลับหน่อยได้ไหม แต่ตอนนี้ผมหายดีแล้ว ก๊อกผมตอนนี้นะเป็นท่อแล้วนะ
กำลังทำรีสอร์ทใช่ไหมรีสอร์ทเป็นที่พักกี่ห้องคะ
ครับผม มี6 ห้องครับผม
ชื่อว่า
เพลินดีนี่
อันนี้บอกใคร
ฮะ
หมายถึงว่าบอกใคร
ชื่อรีสอร์ท
อ๋อชื่อรีสอร์ท
ครับผม
เราก็นึกว่าเขากำลังบอกเพลินดีนี่อะไร
พูดอะไร เป็นรีสอร์ทแนวอะไรแนวอะไร
เป็นแนว ซันโตรินี
ซันโตรินีขาวๆเป็นบ้านปูน
ขาวๆ คล้ายๆของ
คล้ายๆแถวสวนผึ้ง
แต่ตอนนี้มาอยู่นครนายกเลยเป็นเพลินดีนี่
ไปอยู่ที่ไหน
เพลินนี่เพลินนี่นี่
อ๋อเพลินดีนี่
มีหลายเจ้าเนี่ยมาดูแบบเราแล้วก๊อปปี้ไปผมเลยเรียกว่าเพลินดีนั่น
อ๋อ
เป็นไงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมันเป็นไง
เปิดแล้วยังเปิดแล้วยัง
อยู่ตรงพระพิฆเนศยักษ์ครับผม
อ๋อพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ
อยู่ใหญ่ในโลก
ที่วัดตรง
สีชมพูเหรอ
สีชมพูครับ
สีชมพู
เอาอย่างนี้เข้าไปใน Google อะไรก็เจอถูกไหม
มี Facebook
มีหมดใน Facebook ในอะไรคุณพิมพ์เข้าไปเจอเพลินดีนี่พักดีไหมใครไปแล้วช่วยบอกทีมันขึ้นหมดเลย
เออ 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 เออ
ขึ้นเลย
มันขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดเลยว่าอย่าไปเลย
ไปไปไป
อ๋ออย่าไปที่อื่นเลยไปที่นี่ดีนะอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคะมีสองที่นะคะมีเพลินดีนี่
นครนายก ครับ
กับวิลล่าโมลิดาให้รีบไปซะเพราะเขาจะปิดแล้ว
ใช่
ได้แล้ว
เป็นกำลังใจให้เพราะว่าพี่ต๊อกทำงานในวงการก็เยอะอ่ะเพลินดีนี่ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับ รับจำกัด ครับผม
ครับผม
ข้อนี้นะคะตอบถูกแค่2คนเท่านั้นแต่ว่ามี2ธงคนเดียวค่ะคือน้อง
ครับ ครับ อาเล็ก
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 3G 2001 ค่ะไม่ต้องจับธงเลยนะคะเพราะว่าน้องอเล็กได้2ธงนะคะคุณบ๊อบบี้คะคุณช่วยงานนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่งะ
AIS 3G 2001 มอบเงินขวัญถุงให้น้องอเล็ก 10,000 บาทค่ะ นี่
สนุกสนานมากวันนี้นะฮะ
ใช่ วันหลังมาอีกนะคะทุกท่านว่างจากละครว่างจากอัดรายการว่างจาก
ร้องเพลง
ร้องเพลงแวะมาอีกนะคะสนุกมากเลยค่ะขอบคุณผู้ร่วมรายการของเรา12ท่าน12ราศีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
แต่สิ่งสำคัญนะคะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิ King Power นะคะขอเชิญชวนชาวไทยร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมบริจาคในโครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานค่ะ
เงินบริจาคหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับนำทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสก่อตั้งครบ50 ปีครับ
ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอทีวีขณะนี้ละค่ะเอาละค่ะเราหมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ลิงค่ะ
ครับ ครับผม
อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ดูดวงแม่นๆกับเราศึก12ราศีอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฤกษ์งามยามดีประจำเดือนตุลาคมวันที่5ตุลาคมเป็นวันของเงินจากพระจันทร์ วันนี้อย่าทะเลาะกับใครเอาสตังค์ใส่กระเป๋าอธิษฐานให้ดี และอย่าลืมนะครับวันที่6ตุลาคมเนี่ยวันอาทิตย์ แล้ววันที่7ตุลาคมก็เป็นวันจันทร์วันที่7ตุลาคมเป็นวันที่องศาของเสาราหูสนิทองศากันในราศีตุล เป็นจุดเปลี่ยนของดวงเมืองประเทศไทยและดวงของคนในหลายราศี ก็ขอเรียนเชิญท่านไปทำบุญล่วงหน้า และไปร่วมพิธีนพเคราะห์ในวันที่6ตุลาคมตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปจะได้เป็นมหามงคลคุ้มครองดวงชะตาตามที่ผมได้ให้ข้อมูลเรื่องขององศาดาวเสาร์และราหูร่วมกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันที่25ตุลาคมสุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนซึ่งในเวลาประมาณ 6 โมงเช้า 19 นาทีถึง 6 โมงเช้า 29 นาทีเป็นฤกษ์ที่เหมาะแก่การขึ้นบ้านใหม่ ลงเสาเอกเสาชัย หรือจะเป็นฤกษ์ในการประกอบกิจกรรมงานต่างๆเป็นมหามงคลฤกษ์ครับ แปลว่าในฤกษ์นี้ได้เทวีฤกษ์ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่ทำในธุรกิจการค้าการงานแล้วจะร่ำรวยโชคดี เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดออกรถรถนี้ก็จะเป็นที่รักรถนี้ก็จะเป็นรถที่ไปทำมาหากินและร่ำรวย เอาละครับโดยสรุปนะครับท่านที่ฟังเดี๋ยวจะลืมไป5ตุลาคมเอาสตังค์ใส่กระเป๋าอธิษฐานอย่าทะเลาะกับใครและสรุปว่าวันที่25ตุลาคมเป็นวันสุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนตามที่ผมได้บอกได้กล่าวเน้นย้ำกันอีกครั้ง และไปพบกันเพื่อประกอบพิธีเจริญมหาพุทธมนต์ร่วมพิธีใหญ่พิธีนพเคราะห์ในวันองศาเสาและราหูร่วมกันที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี6ตุลาคม ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับนี่คือสุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนตุลาคมครับ
โพลิพัทจัดให้